สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ดูดวงความรักชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอให้เป็นปีเป็นปีที่ดีที่สมหวังของความรักนะคะของคุณนะ หมอแจนเป็นกำลังใจให้ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้ามีพลังงานที่ตรง ก็เป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยการกดไลค์กด Subscribe หรือใครอยากได้คำตอบเป็นของคุณเอง หมอแจนยินดีให้คำปรึกษาในการดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดหมอแจนจะทิ้งไว้กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ description หรือรายละเอียดอยู่ปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะมาดูซิพลังงานเดือนมกราคมขอไพ่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ พลังงานมีความเป็นตัวตนของตนเองนะคะ มีความมั่นใจในตนเองอยู่ได้ด้วยความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยความสุขมีเงินใช้นะคะ อยากจะช้อปปิ้งอยากจะใช้จ่ายอะไรนะคะ ก็ไม่ค่อยได้โฟกัสที่ความรักแล้วล่ะ โฟกัสที่ตัวตนของตนเองนะคะ จะโสดก็มีความสุขจะไม่ก็มีความสุขนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามาความรักความสัมพันธ์ถ้ามันช้าเราก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะสานความสัมพันธ์เรื่องความรักหรืออะไรนะคะ เหมือน เหมือนคล้ายๆว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ หรือแฟนคุณอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อยู่ห่างไกล หรือเขาอาจจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ คุณไม่ค่อยได้ไปโฟกัสความรักแล้วเท่าไหร่นะคะ โฟกัสที่ตัวตนของคุณเองนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลนะ ส่วน สิบเอ็ด ราศีนะคะ พลังงานชาวส่อง ถ้าพลังงานสลับกัน หรือถ้าคุณเกี่ยวข้องกับราศีตุลลัคนาตุล ถ้าพลังงานสลับคุณก็ไปสลับเอาเองนะคะ สามารถดูได้คลิปนี้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที คิว หรืออะไรก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะเอาละค่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เดือนมกราคมนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หมอแจนจะแปลพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ พลังงานไพ่ Temperance ตกออกมานะคะ มี energy ที่นะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูลัคนาธนู คือคุณกำลังพยายามสมดุลกับสถานการณ์นะคะ ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น แปลว่าถ้าสมมุติว่าคนของคุณอยู่ไกลอยู่ห่างไกลนะคะ คุณก็จะมีการที่เดินทางได้มาเจอกัน คุณอยากให้ความเปลี่ยนแปลงความรักครั้งนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ดี การรอคอยที่จะเริ่มต้นสานความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่จริงจังที่จริงใจที่มี passion ต่อกันนะคะ คุณอยากจะปรับความเข้าใจหรือหันหน้าพูดคุยนะคะ แต่คุณกำลังรู้สึกว่า เอ่อ มันจะมีโอกาสไหมนะ Knight of Pentacles ราศีตุลลัคนาตุลคุณน่าจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักมากกว่านะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็อยากจะให้มันเป็นไปแบบ เอ่อ ตามธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดถามว่าคุณสองคนเนี่ยอยู่ไกลหรือไม่ค่อยได้พูดคุยนะคะ หรือมีปัญหาระแวงหรือระหองระแหงเนี่ย หมอเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้หันหน้ามาปรับความเข้าใจนะคะ มีโอกาส มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะ สมมุติว่าถ้าความสัมพันธ์ใครที่กำลังไม่ดีเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจนะคะ เหมือนว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลงนะคะ คือคุณกำลังรอ รออะไรบางอย่าง รอที่จะเจอคนคนนี้ รอที่จะว่าคนคนนี้ เอ่อ ใจเย็นลงหรือยังนะคะ คุณรอสถานการณ์ที่จะมอบความรักความรู้สึกที่ดีให้เขาอยู่นะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่เป็นราศีตุลลัคนาตุลเนี่ย คุณก็พยายามจะสมดุล สมดุลพลังงานหรือทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันไม่ ไม่เครียด ไม่ซีเรียส หรือไม่ตึงจนเกินไป คุณจะมองในระยะยาวในระยะไกลนะคะ ที่จะพยายาม ให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ราบรื่นนะ แต่หมอเชื่อว่า เหมือน เหมือนคุณสองคนน่ะ อาจจะเป็นคนที่จริงจัง หรือโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน หรือความสำเร็จเนี่ยนะ คล้ายๆกัน ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาที่จะมามีเวลาที่โรแมนติกหรืออะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสนะ สิ่งที่ซ่อนไว้ก็คือตัวคุณและตัวคนของคุณนะคะ ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงหรืออะไรนะคะ สมมุติว่าถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่คุณ จะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ซีเรียสจริงจัง เพราะตอนนี้คุณกำลังคิดว่า ปล่อยสถานการณ์เนี่ยให้มันเป็นไปตามโชคชะตานะคะ แต่คุณก็รู้คุณค่าของตัวตนของคุณเองทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะ แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะ สถานการณ์นี้ถ้าถามว่า เอ่อ คุณคิดว่าคุณน่ะได้เจอคนคนหนึ่งแล้วที่นะ ที่ ที่ดีนะคะ ที่ดีพอ ที่ดีพร้อม แต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลัง เอ่อ ลังเลสงสัยหรือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาด้วยความไม่แน่ใจ เช่น เขากับคุณอยู่ไกลกัน เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบคุณและเขาอาจจะเป็น energy คล้ายๆกัน ซึ่งอาจจะแบบว่า เอ่อ อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ อยากคืนดีนะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่น แต่พอความคิดที่จะพูดคุยนะ หรือ ปรับความเข้าใจเนี่ยนะคะคุณก็เหมือนว่าชะลอไว้ก่อน คล้ายๆเหมือนว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดที่ว่าอยากจะทำงานในความสัมพันธ์หรือจะ action เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันขยับนะคะขยับขยายไปในอนาคต คือคุณคิดว่าเอาสิ่งนี้เป็น energy พลังงานที่รองกว่างานกับเงินนะคะในกับชีวิตของคุณเองที่คุณจะต้องบริหารจัดการนะ เพราะพวกคุณขึ้นระดับ King นะคะ King of Wands กับ Queen of Wands บางทีคุณอาจจะรอดูปฏิกิริยานะ ผู้หญิงของคุณนะคะว่าใจเย็นลงหรือยังนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจไหม หรือเขาอะไว้วางใจคุณได้ในระดับไหนแล้วเขาอะ ไม่ไว้วางใจใช่ไหม เขาทำท่าเหมือนขึงขังคุณก็เหมือนว่าทำยังไงดีให้มันแบบว่านะกำลังคิดและวางแผนนะ ไม่ได้คิดถึงอารมณ์ความหวานแหววหรือความสวีทอะไรหรอก แต่คิดด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยเหตุและผลนะคะ คุณรอคอยตรงนี้มากกว่านะคะ รอคอยแบบว่า ไม่ได้อยากทะเลาะทุ่มเถียงกัน ไม่ได้อยากจะใช้คำพูดที่เสียดสีหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจทุกข์เศร้าเสียใจเนี่ย คุณก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยดูมันไม่ได้ง่ายนะคะ คุณรู้สึกแบบนั้นราศีตุลลัคนาตุล บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องราศีธนู ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้ถามว่าถ้าคุณสองคนจะปรับความเข้าใจหรือรักกันนะคะ ก็ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปในระยะยาวที่ยาวไกลที่มันเป็นแบบเหตุและผลได้นะคะ แต่ทีนี้บางทีความสัมพันธ์นี้คุณเหนื่อยเหมือนคุณจะพยายามสมดุลแล้วก็ชะลอ ชะลอความสัมพันธ์ไม่อยากรีบร้อน ไม่อยากใจร้อน แล้วก็ บางทีความเป็นตัวตนของเขาแล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณที่อาจจะมองคนละมุมนะคะเพื่อนๆ คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเค อ่าปล่อยให้สถานการณ์มันค่อยๆคลี่คลายนะนะค่อยๆค่อยๆคลี่คลายไปก่อนนะ จากความหวาดระแวง ความไม่ไว้วางใจ การอดทนในความสัมพันธ์หรือการเหนื่อยเนี่ยนะคะแบบนี้นะเพื่อนๆนะคะก็เลยเอาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน ถ้าถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางหรือได้กลับมาเจอกันไหมก็มีโอกาสนะคะเพื่อนๆนะราศีกรกฎแล้วก็ราศี ตุลนะคะของคุณเองขึ้นมาบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับ รับราชการหรือกลัวคนอื่นตัดสินนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลบางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าถ้าคุณอ่ะอยากจะปรับความเข้าใจกับคนคนนี้นะคนของคุณนะคะบางทีคุณก็กลัวคิดว่าเขาอ่ะได้ตัดสินคุณไปแล้วนะอย่างเช่นผู้หญิงของคุณตัดสินว่า ตัวคุณเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรก็แล้วแต่นะคะว่ามีปัญหาเรื่องไม่ไว้วางใจมีปัญหาหึงหวงหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นะนะคะ แบบว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนว่าบางทีการที่อยากจะได้คอมมิตเมนต์หรือสถานการณ์เนี่ยงานและสถานการณ์ผู้คนหรืออะไรรอบข้างหลายอย่างเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องชะลอในการที่จะคอมมิตเมนต์หรือ หรือตัดสินใจนะคะเพื่อนๆหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างมันมีพันธนาการที่ที่ผูกหรือเกี่ยวหรือ ผูกหรือรั้งไว้นะคะ บางทีอาจจะเป็น เกี่ยวกับงานนะผู้คนที่มองมานะที่ตัวคุณหรือตัวคนคนนี้นะคะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะอาจจะเป็นแบบครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมหรือภาระหน้าที่การงานก็เลยไม่เป็นใจทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันขยับมันกระเตื้องนะแล้วก็บางคนนะคะอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่แต่เราก็กลัวว่าเราอ่ะ เอ่อคือสมมติเวลาที่เรามีความรักหรือเรามีแฟนเนี่ยนะ ตัวคุณเองอ่ะพยายามที่จะไม่เอาจิตใจไปโฟกัสที่ความรักความสัมพันธ์หรือมี passion ที่อยากจะได้ความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้นะคะพยายามสมดุลกับตัวเองคือดึงพลังงานกลับมาที่ตัวเองเพื่อโฟกัสงานเงินอะไรของคุณอย่างนี้นะคะมันมีความกลัวความหวาดระแวงหรือว่ากลัวว่าตัวเองอ่ะจะต้องเสียใจไหมในความสัมพันธ์นี้มันจะโอเคไหมอะไรแบบนี้สมมุติว่าคุณอยากจะง้อใครสักคนหนึ่งหรือให้ความสัมพันธ์นี้ขยับไปข้างหน้าทีนี้ตัวคุณก็เลยแบบว่า คิดนะแล้วก็หยุดแล้วก็ยังไม่ทำนะเหมือนว่าทำสิ่งที่มันจับต้องได้ทำสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณเองก่อนเช่นงานเงินสิ่งที่จะได้จริงๆแต่ความสัมพันธ์นี้คุณมีความกำลังลังเลหรือสับสนนะคะเพื่อนๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ในสถานการณ์บางคนนะ เอ่อความรักความสัมพันธ์อาจจะอยู่ไกลโซเชียลออนไลน์หรืออะไรแบบนี้นะคะ คือคือจริงๆอ่ะในความรู้สึกของคุณนะคุณอ่ะไม่ได้คิดหรอกนะว่า คนคนนี้เอ่อ ใช่คนของคุณไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆคุณคิดว่าคุณอ่ะเจอคนนี้แหละใช่แล้วแหละแต่ทีนี้มันยังไม่สบจังหวะโอกาสและเวลาที่คุณจะทำงานในความสัมพันธ์น่ะนะคะมีอะไรหลายอย่างที่ เหมือน เหมือนความเชื่อถือหรืองานหรืออะไรภาระที่คุณแบกไว้อะตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ไม่สนับสนุนหรือ support ให้คุณอะนะไม่เป็นใจทำให้คุณให้ให้คุณเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์หรือทำงานในความสัมพันธ์นะคะและบางทีปฏิกิริยาของ ของคนของคุณน่ะนะที่เขารู้สึกว่าถ้าจะคุยเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องทำงานในความสัมพันธ์น่ะจริงๆจังๆไม่ไม่ใช่ว่า ทำงานในความสัมพันธ์บ้างไม่ทำงานในความสัมพันธ์บ้างอย่างเงี้ยนะคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ ซีเรียสนะคะกับความรักความสัมพันธ์คือเขาอะไม่อยากจะคุยกับใครแบบเล่นๆน่ะในมุมมองของคุณที่คุณมองออกไปนะนะคะเพื่อนๆ ถ้าถามว่าในเดือนเอ่อ <coughs> มกราคมนี้นะมันเป็นพลังงานที่คุณน่ะจะได้มีโอกาสมาร่วมงานหรือได้กลับมาเจอกันนะได้กลับมาเจอหน้ากันได้มีโอกาสปรับความเข้าใจหรือเคลียร์นะมีพลังงานที่คู่กันขึ้นมานะถ้าคนคนนี้คุณกำลังรอสถานการณ์ว่าถ้าคุณคนนี้รอคอยหรือมี passion หรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่าเขา หายโกรธหายงอนหายหันหลังให้เขาหายหายเย็นชาหรือเขาหันหลังไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอนาคตของเขาเองก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชายราศีตุลลัคนาตุลก็กำลังรู้สึกว่าถ้าเขาอ่ะแสดงออกว่าโอเคอยากจะคุยอยากจะปรับความเข้าใจหรืออยากจะได้การเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะคุณอ่ะนะก็จะนะจะแสดงออกนะคุณก็จะ action ตรงนั้นแหละนะคะเพื่อนๆนะ The Emperor นะบางคนนะคะถ้าเป็นหน่วยงานเดียวกันหรืออะไรอย่างนี้มันจะมีผู้ใหญ่ขององค์กรหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ระดับสูงกว่าตัวคุณก็ได้ที่มองดูความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะมองดูความรักหรือความสัมพันธ์นี้อยู่คุณน่ะพยายามนะพยายามอยากจะควบคุมความสัมพันธ์นี้ให้เอ่อให้อยู่หมายถึงว่าบางคนนะคุณทำงานหาเงินอะไรเงี้ยหรือในการดำเนินชีวิตเนี่ยคุณน่ะจัดการชีวิตของคุณได้แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณอะพยายามจะจัดการหรือควบคุม control หรือบริหารอะให้มันให้มัน success หรือให้มันสำเร็จไปได้ในสิ่งที่คุณคิดหรือคุณคาดหวังนะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆมันมี energy คุณและคนคนนี้อาจจะมี type อะไรที่ตรงกันเช่นเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนบ้างานเหมือนกันเป็นคนฉลาดเป็นคนพูดตรงเป็นคนไม่อยากจะได้ใครที่มารักแบบเล่นๆอะไรแบบนี้บางคนคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับราศีเมษนะคะลัคนาเมษนะราศีตุลลัคนาตุลตัวคุณใช่ไหมคะทีนี้คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับราศีเมษหรือลัคนาเมษก็ได้เพราะว่าคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เก่งมันมีพลังงานของความเป็นตัวตนของกันและกันเนี่ยนะคะอยู่สูงมากๆทีนี้ไพ่บอกว่า Temperance ที่ขึ้นมาใบแรกนะมันเป็น energy ของว่าคำแนะนำจากไพ่นะคะคือคุณต้องยอมรับความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่ชอบในในบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รู้จักคนคนนี้บางสิ่งบางอย่างนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณชอบคนคนนี้ที่คุณรู้สึกว่าชอบมี passion อุปนิสัยหรืออะไรอย่างนี้แต่มีบางจุดบางมุมที่คุณน่ะไม่ชอบหรือไม่ยอมรับนะคะทีนี้บางทีอ่ะการที่เราอ่ะเป็นแบบนี้หรือคนคนนี้เป็นแบบนี้เราต้องยอมรับในสิ่งที่คนคนนี้เป็นมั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 นไม่สามารถอ่ามันไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่จะจะจะต้องทำให้เขาอ่ะมามาทำทำบางสิ่งบางอย่างที่ตามใจเราหรือตรงใจเรามันไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้นะคะเพื่อนๆสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะทีนี้ถ้าคุณน่ะยอมรับนะคะว่าโอเคเราก็จะมีจุดบางจุดที่เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือเขาก็อาจมีบางจุดที่เราไม่ชอบนะต้องหาตรงกลางในความสัมพันธ์หรือมองในข้อดีของอีกฝ่ายหนึ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะและความสัมพันธ์นี้คุณก็จะสามารถเนี่ยนะกลับมาพูดคุยอะนะคะเคลียร์ปรับความเข้าใจอย่างเช่นสมมุติว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องหึงหวงมีปัญหาเรื่องอยู่ไกลหรือมีปัญหาว่าทำไม คุณรู้สึกว่าเขาเย็นชาใส่คุณไม่ต้องการเขาแล้วเหรออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นการที่บางทีเราอาจจะคิดมากหรือหรือลังเลหรือคิดเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้และมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนสวิตช์ไฟที่แบบพอเราอยากจะเปิดไฟปุ๊บเราก็ปิดไฟว่าโอเคเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือลังเลสับสนได้นะคะในความคิดหรือความรู้สึกของคุณอาจจะตั้งแต่ก่อนที่คุณมาชมคลิปนี้แล้วก็ในเดือนมกราคมเนี่ยหมอเชื่อว่า สมมุติถ้ามันมีเรื่องกังวลหรือสับสนอะไรบางอย่างนะคะคุณน่ะจะต้องเอ่อพูดคุยนะคะพูดคุยให้มันกระจ่างอะนะคะเหมือนการเคลียร์ใจเปิดใจคุยกันนะว่า ทำไมอะไรยังไงนะเพื่อนะเพื่อคุณน่ะจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าจริงๆสักทีนะคะจริงๆสักทีเนี่ยนะสิ่งที่ไพ่อยากบอกสมมุติว่าโอเคคุณและเขาได้กลับมาร่วมงานกันหรือมีโอกาสได้กลับมาใกล้ชิดกันไม่ได้อยู่ห่างไกลแล้วนะ ทีนี้นะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคุณน่ะจะต้องพูดคุยหรือเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถขยับได้นะแนวโน้มมันสามารถขยับได้เพราะมันเป็นความรักอยู่ตรงนี้การเริ่มต้นพูดคุยใหม่การมี passion หรือการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะอุปสรรคปัญหาเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้ถ้าเรา นะถ้าเราเปิดใจคุยกันเนี่ยในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะ แต่บางคนนะคะความรักความสัมพันธ์นี้นะสิ่งที่สิ่งที่แบบว่าคุณอะไม่อยากจะพูดคุยหรือบางทีคุณไม่แน่ใจในคนคนนั้นว่าโอเคไหมเหมือนเราดูเขาไม่ออกเนี่ยนะคะบางทีแต่พลังงานมันอาจสลับมาที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลก็ได้เช่น คุณก็ไม่ยอมเปิดเผยความเป็นตัวตนของตนเองนะให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้นะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะคะอ่า High Priestess เนี่ยนะทีนี้เขาบอกว่าจริงๆความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณสามารถคุยปรับความเข้าใจได้แต่ถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ มีคนจับตามองดูเราอยู่หรือความสัมพันธ์เนี้ยมีผู้ใหญ่ที่เพ่งเล็งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถพูดคุยแล้วขยับความสัมพันธ์พัฒนาได้แต่เราก็ยังไม่สามารถบอกคนอื่นหรือเปิดเผยได้นะคะหมายถึงว่าคุณก็เป็นคนโสดนั่นแหละนะเขาก็เป็นคนโสดนั่นแหละแต่ความสัมพันธ์นี้เราไม่จำเป็นจะต้องบอกใครหรือบอกผู้อื่นนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะแบบสิ่งนี้เพราะว่าบางทีเขาอาจยังไม่แน่ใจหรือคุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าพอเราเปิดเผยตัวตนไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เปิดเผยว่าเราคบกันคบหาดูใจหรืออะไรอย่างนี้ทีนี้ถ้าความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ล่ะนะคะ เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่บอกขึ้นมานะเพื่อนๆนะคะ เขาบอกว่าสถานการณ์เนี้ยคือคุณสองคนน่ะอาจจะโฟกัสงานเงินเยอะเกินไป แล้วก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่เรายังไม่ได้โฟกัส แต่เดือนมกราคมถ้าเปิดโอกาสหรือเปิดใจพูดคุยกันได้เจอหน้ากันคุยถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องไม่ไม่คุยเกี่ยวกับเรื่องงานน่ะนะคะเพราะว่าบางทีเหมือนว่าคุณติดต่อสื่อสารชอบกันรักกันแอบไว้ในใจ แต่ก็คุยแต่เรื่องงานด้วยกันอย่างเงี้ยไม่บอกความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งคือพยายามไม่อยากแสดงออกอะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้ก็ได้มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยแลดูเหมือนยากจริงๆมันดูเหมือนง่ายนะคะถ้าเราอะเปิดใจคุยกันพูดความรู้สึกที่แท้จริงไม่ต้องเอาเรื่องงานบังหน้าในเวลาที่เราจะคุยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าทำงานร่วมกันหรือ เอ่อเกี่ยวกับงานอะอะไรที่เป็นโคงานอะนะคะเช่นเขาไม่ได้อยู่ออฟฟิศเดียวก็ได้แต่คือเกี่ยวข้องผ่านงานนะคะแบบนี้นะ ก็บอกว่าหาจุดกึ่งกลางเวลาเราอยู่เราเจอหน้ากันนะนะคะหาจุดกึ่งกลางในความสัมพันธ์นะคะคำแนะนำคือความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะต้องเปิดโอกาสหรือเปิดใจคุยกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะเชื่อหมอเชื่อว่ามันเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่ได้โรแมนติกอะนะราศีตุลลัคนาตุลมันจะใช้เหตุและผลพูดว่าโอเคคนคนนี้เหมาะที่จะคบหาดูใจในระยะยาวแต่ช่วงนี้มันเป็นความรักเหมือนดูที่ไม่ได้ไม่ได้โรแมนติกนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าถามว่าคุณและเขาอะยังเป็นคนที่เหมือนว่า เอ่ออยู่ในใจที่เก็บไว้ทั้งคู่นะแล้วก็รักกันเนี่ยนะมันใช่นะมันเป็นมันเป็นคนที่คุณทั้งคู่สนใจอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะครั้งใหม่แปลว่าในอดีตคุณและเขาก็อาจจะเคยที่ผิดหวังเสียใจเรื่องความรักก็เลยขอดูนานนิดหนึ่งอ่ะมันเป็นความรักเหมือนแบบผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ถ้าคนคนนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะคือเริ่มกับคนคนนี้ไปในระยะยาวไกลเลยนะแต่ต้องมีเงินนะคะต้องมีเงินเพื่อ support เนี่ยนะคะเป็นคนที่เป็นคนที่ทำให้ผู้ชายก็คืออยากจะให้เป็นผู้หญิงของคุณอะภูมิใจนะคะคุณผู้หญิงก็อยากจะให้ผู้ชายของคุณอะนะนะเชื่อมั่นหรือเชื่อใจนะหรือว่า เอ่อมีความรักมีความเสน่หาต่อคุณเนี่ยนะคะมีความมั่นคงในระยะยาวไกลอะไรแบบนี้นะสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจของคุณทั้งคู่เนี่ยมันก็เป็นความรักความโรแมนติกแหละแต่ตอนนี้คือเน้นเน้นเอาแบบว่าเราพูดคุยให้เข้าใจก่อนนะเดือนมกราคมเนี่ยคิดว่าความรักเนี่ยมันจะขยับได้พัฒนาได้แต่ไม่ควรจะบอกคนอื่นนะคะเพราะว่ามันเหมือนดูแบบ มันมีสถานการณ์อะไรที่บีบบังคับทำให้คุณไม่สามารถบอกได้นะอาจจะเกี่ยวกับชื่อเสียงหน้าที่การงานอะไรเงี้ยที่มันเราไม่จำเป็นต้องบอกคนอื่นนะนะเพื่อนๆนะให้คุณไปดูว่าสถานการณ์ที่หมอแจนพูดไปหรือเล่าไปเนี่ยมันตรงไหมให้เราไปปรับใช้แล้วกันนะคะเพื่อนๆนะ ด้วย ด้วยบางบริบทมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณสักทีเดียว บางบริบทมันอาจจะตรงกับของคนอื่น เพราะเราดูภาพรวมนะคะเพื่อนๆให้เข้าใจตรงกันตามนี้ แต่หมอเชื่อว่าคุณสองคนน่ะหมายถึงว่าชอบปลื้มประทับใจในความเก่งของกันและกันอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ที่เราจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปได้ มันเป็นโอกาสที่เข้ามานะคะ ที่จะปรับความเข้าใจหรือเจอกันเนี่ยหรือเจอหน้ากันเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับการกระทำหรือการ action ของคุณทั้งคู่ด้วยแต่ถ้าเราอ่ะไม่ทำอะไรเลยหรือไม่ทำงานในความสัมพันธ์ปล่อยเวลาเดือนมกราคมเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะความสัมพันธ์เนี้ยโอกาสเนี้ยเราก็จะไม่ได้รับมันเหมือนโอกาสมันมาแต่เราไม่รีบไขว่คว้านะคะมันก็โอกาสมันก็ผ่านไปแค่นั้นเองขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเรานะคะว่าเราจะพูดจะบอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้บอกสำหรับคุณผู้ชายนะคะเอาราคาประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะก็อ่านรายละเอียดแอดไลน์มาคือขอคนที่พร้อมโอนนะคะเพื่อนๆเอาราคาคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ